ครั้งนี้เราต้องเติมแบบช้าๆนะคะ เมื่อกี้ก็คือเดินเร็วมาก ทำให้ตกลงมา ครั้งนี้เราต้องเติมแบบช้าๆ หวังว่าอย่าตกลงมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ปลอดภัย เดินแบบสบายๆเลยอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องผ่านยังไงนะ กดตรงนี้ได้หรือเปล่า เอ้ย ทำไมตกลงมา นี่ต้องผ่านยังไงนะ เราต้องกดตรงนี้หรือเปล่า ทำไมโง่จริง เดินเดินเดินก็โง่โง่ไป ใกล้ถึงสิ้นสุดปลายทางแล้วดิ รู้สึกว่าคลิกตรงนี้แล้วก็กดข้ามเข้าไป มันจะผ่านแล้วดิ ใช่ไหม แล้วก็เดิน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 ต่อ ยิ่งอย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อน คือยิ่งใกล้ถึงสิ้นสุดปลายทาง ก็อย่าใจร้อนเลย